สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเอ่อคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากนะครับ คือความสัมพันธ์ของกัมพูชากับเพื่อนบ้าน สาม ประเทศหลักๆ เลย ไทย ลาว แล้วก็เวียดนาม คือจากข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ย มันมีคำถามหนึ่งที่แบบเอ่อค่อนข้างคาใจว่าทำไมท่าทีของกัมพูชาต่อแต่ละประเทศเนี่ย มันดูต่างกันจังเลยครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องการทูตธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันโยงไปถึงประวัติศาสตร์ การเมือง ความมั่นคง หรือแม้แต่ความเป็นตัวตนของกัมพูชาเองเลยก็ว่าได้
ใช่ค่ะ เป็นประเด็นที่ซับซ้อนมากจริง ๆ เพราะมันสะท้อนว่าการจะดำเนินนโยบายต่างประเทศเนี่ย มันต้องคิดหลายชั้น ต้อง balance หลาย ๆ อย่างพร้อมกันเลยค่ะ ทั้งเรื่องเก่าเรื่องปัจจุบัน และก็สิ่งที่อยากให้เป็นในอนาคตด้วย
ครับผม มันมีความละเอียดอ่อนมากๆ
ค่ะ
โอเค งั้นเรามาลองแกะดูทีละส่วนกันเลยดีกว่าครับ เริ่มที่คู่แรกก่อนเลย กัมพูชากับไทย
ได้เลยค่ะ
คือดูจากข้อมูลเนี่ย ความสัมพันธ์กับไทยนี่มันเอ่อซับซ้อนนะ มีทั้งเรื่องประวัติศาสตร์เก่าๆ ที่แบบสยามเคยมีอิทธิพล หรือเคยเอ่อเข้าไปปกครองดินแดนเขา
อืม ใช่ค่ะ
มันดูย้อนแย้งกันอยู่ในทีนะครับ กัมพูชาเขาจัดการกับความรู้สึกแบบนี้ยังไงครับเนี่ย
ความย้อนแย้งที่ว่าเนี่ยแหละค่ะ คือคีย์สำคัญเลย คือเท่าที่ดูเหมือนกัมพูชาเขาเลือกจะแบบว่าเล่นเกมยาวกับไทย คือถึงแม้จะมีเรื่องในอดีตที่มันเอ่อไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ถ้ามองในบริบทปัจจุบันแล้วเนี่ย ข้อมูลมันชี้ว่าเขาไม่ได้มองไทยเป็นภัยคุกคามทางทหารแบบตรงๆอีกแล้ว
อ๋อครับ
แต่มองเป็นเหมือนหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจที่สำคัญมากๆ เรียกว่าขาดไม่ได้เลย การพึ่งพากันตรงเนี้ยมันสูงมากจริง ๆ ค่ะ แต่ในขณะเดียวกันมันก็มีความกังวลอย่างอื่นเข้ามาแทนที่เหมือนกัน
ความกังวลที่ว่านี่คืออะไรเหรอครับ ใช่เรื่องเกี่ยวกับวัฒนธรรมหรือเปล่าครับ เพราะเห็นประเด็นปราสาทพระวิหารนี่ถูกหยิบยกมาพูดถึงบ่อยมาก มันเป็นแค่เรื่องเขตแดนจริง ๆ หรือว่ามีอะไรซ่อนอยู่มากกว่านั้นครับ
เรื่องปราสาทพระวิหารเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากเลยค่ะ คือแน่นอนว่ามันเกี่ยวกับเขตแดน เกี่ยวกับอธิปไตย อันนั้นส่วนหนึ่ง แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยข้อมูลหลาย ๆ ที่ก็ชี้ว่ามันถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองในกัมพูชาด้วย เพื่อแบบปลุกกระแสชาตินิยมขึ้นมา และที่น่าสนใจมาก ๆ คือ มันอาจจะโยงกับความพยายามที่จะลดทอนหรือว่าตอบโต้อิทธิพลทางวัฒนธรรมของไทย ที่เราเรียกว่า soft power นะคะ
อ๋อ soft power
ใช่ค่ะ คือความสามารถในการโน้มน้าวใจหรือสร้างความนิยมผ่านวัฒนธรรม สื่อแทนที่จะใช้กำลัง ซึ่งตรงนี้เนี่ยอิทธิพลของไทยในกัมพูชาถือว่าแข็งแรงมาก ๆ เลยนะคะ
ขยายความเรื่อง soft power ของไทยหน่อยได้ไหมครับ ว่ามันส่งผลยังไงกับมุมมองของกัมพูชาบ้าง
ค่ะ คือพวกสื่อบันเทิงของไทย ไม่ว่าจะเป็นเพลง ละครทีวี หนัง หรือแม้กระทั่งภาษาไทยเองเนี่ยอ๋อมันค่อนข้างแพร่หลายมาก แล้วก็ได้รับความนิยมสูงมาก ๆ ในกัมพูชา
ครับ
การครอบงำหรือว่ากลืนกลายทางวัฒนธรรมหรือเปล่า จะสูญเสียความเป็นเขมรไปไหมอะไรทำนองนั้น
อ๋อ ครับครับเข้าใจเลย
ดังนั้นยุทธศาสตร์ที่ออกมามันก็เลยอาจจะมีลักษณะที่เรียกว่าต้านแต่ไม่ตัดนะคะ คือมีการแสดงท่าทีแข็งๆบ้างในบางเรื่อง อย่างเรื่องปราสาทหรือการเคลมวัฒนธรรมเพื่อยืนยันตัวตน ปลุกชาตินิยม แต่ก็ไม่ได้ต้องการให้ความสัมพันธ์โดยรวม โดยเฉพาะด้านเศรษฐกิจเนี่ยมันพังลงไปเลย เพราะผลประโยชน์ร่วมกันมันก็ยังมีเยอะมากอยู่
เข้าใจเลยครับ โอ้โห เป็นการบริหารความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนจริงๆนะครับเนี่ย คือต้องทั้งพึ่งทั้งระแวงไปพร้อม ๆ กันเลยแต่คนละด้าน
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย
ทีนี้ลองเปลี่ยนมาดูความสัมพันธ์กับอีกสองประเทศบ้าง ลาวกับเวียดนาม ตรงนี้เนี่ยบรรยากาศจากข้อมูลดูจะต่างออกไปเลยนะครับ ดูมีความตึงเครียดหรือความระแวงแฝงอยู่มากกว่าเยอะเลยเมื่อเทียบกับไทย โดยเฉพาะกับเวียดนามนี่เหมือนจะมีแผลในประวัติศาสตร์ที่หนักกว่า
กับเวียดนามนี่ต่างกันชัดเจนเลยค่ะ ประวัติศาสตร์มีส่วนมากๆ ไม่ใช่แค่เรื่องที่เวียดนามเคยเอ่อเข้ามายึดครองดินแดนบางส่วนในอดีตนะคะ แต่ยังรวมไปถึงบทบาทของเวียดนามในช่วงสงครามกลางเมือง แล้วก็ยุคเขมรแดงด้วย การที่เวียดนามส่งทหารเข้ามาล้มเขมรแดง แล้วก็สนับสนุนรัฐบาลใหม่ตอนนั้น คือถึงแม้ว่ามันจะช่วยให้พ้นจากยุคฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ก็จริง แต่ในมุมของคนกัมพูชาจำนวนไม่น้อย เขาก็มองว่าเป็นการแทรกแซงแล้วก็เข้ามาครอบงำประเทศเขา
ไอ้ความรู้สึกว่าถูกครอบงำจากเวียดนามเนี่ย มันยังอยู่ไหมครับในปัจจุบันหรือว่าเป็นแค่เรื่องเก่าไปแล้ว
เอ่อจากข้อมูลที่เรามีนะคะ ดูเหมือนว่าความรู้สึกเนี้ยมันยังตกค้างอยู่ แล้วก็ยังส่งผลมาถึงปัจจุบันเลยค่ะ มันไม่ใช่แค่ความทรงจำแล้ว แต่มันเป็นความระแวงเชิงยุทธศาสตร์ที่ยังอยู่ เห็นได้จากปัญหาที่มันยังคุกรุ่นอยู่เรื่อยๆ เช่น ข้อพิพาทเรื่องการปักปันเขตแดนทั้งทางบกทางทะเลที่ยังไม่จบ
อืม ครับ
หรือการกล่าวหาเรื่องการรุกล้ำที่ดินทำกินของชาวบ้านตามชายแดน หรือแม้แต่ความกังวลเรื่องแรงงานนักลงทุนเวียดนามที่ไหลเข้ามา ที่น่าสังเกตคือกลุ่มเคลื่อนไหวชาตินิยมในกัมพูชาเนี่ย เวลาจะโจมตีมักจะพุ่งเป้าไปที่เวียดนามแบบรุนแรงแล้วก็ต่อเนื่องกว่าไทยเยอะเลยค่ะ ซึ่งมันก็สะท้อนความไม่ไว้ใจที่ฝังรากลึกอยู่
แสดงว่าสำหรับกัมพูชาแล้ว การมองภัยคุกคาม หรือความท้าทายจากเวียดนามเนี่ย มันคนละเรื่องกับการมองไทยเลย ไม่ใช่แค่เรื่องวัฒนธรรมแล้ว แต่เป็นเรื่องความมั่นคง อธิปไตยโดยตรงเลย
อาจจะสรุปแบบนั้นได้เลยค่ะ จากข้อมูลนะคะ ดูเหมือนว่ากับไทยเนี่ยจะเน้นไปที่การจัดการความต่างทางวัฒนธรรม การเมืองแล้วก็เรื่องเศรษฐกิจที่พึ่งพากัน แต่ในขณะที่กับเวียดนามเนี่ยมันถูกขับเคลื่อนด้วยความระแวงเชิงยุทธศาสตร์ ความกังวลเรื่องอิทธิพลทางการเมือง ความมั่นคงมากกว่า ซึ่งมันก็เป็นผลมาจากประวัติศาสตร์ที่มันเอ่อขัดแย้งกันมานาน
ครับ และความสัมพันธ์กับลาวล่ะครับ ดูเหมือนจะไม่ค่อยมีประเด็นร้อนเท่าไทยหรือเวียดนาม แต่ก็เห็นมีข่าวเรื่องกระทบกระทั่งกันตามชายแดนอยู่บ้านเหมือนกัน ตรงนี้มันอยู่ในสมการยังไงครับ
กับลาวนี่ภาพรวมอาจจะดูเงียบกว่านะคะ แต่ก็มีความซับซ้อนของมันเองอยู่ค่ะ ถึงจะเป็นเพื่อนบ้านติดกันยาวๆเนี่ย ก็มีการกระทบกระทั่งเรื่องเขตแดน เรื่องทรัพยากรอยู่เป็นระยะระยะเหมือนกัน แต่สิ่งที่อาจจะน่าสนใจกว่านั้นคือ ถ้าเรามองในภาพใหญ่ของภูมิรัฐศาสตร์นะคะ มีการวิเคราะห์กันว่าท่าทีของกัมพูชาต่อลาวเนี่ยอาจจะมีความระแวงปนอยู่ด้วยเหตุผลทางอ้อม
เหตุผลทางอ้อมยังไงครับ
คือมุมมองที่ว่าลาวเป็นประเทศที่อยู่ภายใต้อิทธิพลของเวียดนามค่อนข้างสูงอะค่ะ
อ๋อ หมายความว่ากัมพูชามองลาว ผ่านเลนความสัมพันธ์กับเวียดนามอีกทีหนึ่ง
มีความเป็นไปได้ค่ะ มุมมองแบบนี้มันก็อาจจะส่งผลให้กัมพูชามีความระมัดระวังในการปฏิสัมพันธ์กับลาวมากขึ้น เพราะอาจจะกังวลว่าทำอะไรกับลาวไป มันอาจจะไปกระทบหรือว่าถูกตีความโดยเวียดนามได้ มันแสดงให้เห็นเลยว่าความสัมพันธ์ในภูมิภาคนี้มันไม่ใช่แค่ เรื่องสองประเทศคุยกันเสมอไป
ครับครับ
แต่มันมักจะมีมิติของประเทศที่ สาม หรือมหาอำนาจในภูมิภาคเข้ามาเกี่ยว และทำให้สมการมันซับซ้อนขึ้นไปอีกค่ะ
โอ้โห ฟังดูแล้วทั้ง สาม ความสัมพันธ์นี้มันมีลักษณะเฉพาะตัว มีปัจจัยขับเคลื่อนที่ต่างกันชัดเจนเลยนะครับเนี่ย ถ้าอย่างนั้นพอจะสรุปภาพรวมความแตกต่างในท่าทีของกัมพูชาต่อเพื่อนบ้านทั้ง สาม ได้ไหมครับว่าแก่นของมันจริง ๆ คืออะไร
ค่ะ จากการประมวลข้อมูลทั้งหมดนะคะ พอจะสรุปแบบเข้าใจง่ายๆ ได้ประมาณนี้ค่ะ หนึ่ง กับไทยเป็นความสัมพันธ์แบบคู่แข่งคู่ค้าที่ต้องบริหารความขัดแย้ง ว่าง่ายๆ คือมีเรื่องกระทบกระทั่งกันแหละ ทั้งประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม การเมือง แต่ก็รู้ว่าเศรษฐกิจสำคัญมาก ต้องพึ่งกัน ก็เลยเลือกที่จะแบบเล่นเกมยาว บริหารความขัดแย้งไม่ให้มันลามจนคุมไม่อยู่ มองไทยเป็นความท้าทายทางวัฒนธรรมการเมืองมากกว่าภัยทหารตรงๆ
ครับ
สอง กับเวียดนาม อันนี้ขับเคลื่อนด้วยความระแวงเชิงยุทธศาสตร์เป็นหลักเลย เพราะประวัติศาสตร์เรื่องความขัดแย้ง การแทรกแซง ความรู้สึกเสียเปรียบถูกครอบงำมันแรงมาก ปัญหาปัจจุบันทั้งเรื่องเขตแดน เรื่องอิทธิพลต่างๆ ก็ยิ่งตอกย้ำความรู้สึกนี้เข้าไปอีก ทำให้ท่าทีโดยรวมมันจะตึงๆหน่อย ต้องระวังตัวสูง
อืม ชัดเจนครับ
สาม กับลาวอาจจะเรียกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องจับตาดู ถึงจะดูเรียบๆกว่า แต่ก็มีเรื่องเขตแดนแฝงอยู่ บวกกับความระแวงทางอ้อมที่โยงกับเวียดนามอีกทีหนึ่งทำให้กัมพูชาก็ต้องดำเนินนโยบายแบบรอบคอบเหมือนกัน และที่สำคัญนะคะ ต้องไม่ลืมปัจจัยเรื่องการสร้างสมดุลของกัมพูชาเองด้วย คือข้อมูลมันก็ชี้ให้เห็นว่าเขาพยายามดึงมหาอำนาจจากข้างนอก อย่างจีนเข้ามาเพื่อคานอำนาจกับทั้งไทยและเวียดนาม
อ๋อ มีเรื่องจีนเข้ามาเกี่ยวด้วย
ใช่ค่ะ เพื่อเพิ่มอำนาจต่อรองแล้วก็รักษาผลประโยชน์ของตัวเองให้ได้มากที่สุด เป็นการเดินเกมที่ซับซ้อนมากๆค่ะ
ชัดเจนมากครับ ทำให้เห็นภาพเลยว่าโหการดำเนินนโยบายต่างประเทศของกัมพูชาในแถบนี้นี่ ต้องเจอความท้าทายหลายด้านมากๆ พร้อมกันเลย ทั้งจากอดีตที่ส่งผลถึงปัจจุบัน แรงกดดันเศรษฐกิจ ความมั่นคง แล้วก็การรักษาตัวตนของชาติอีก ทุกการตัดสินใจนี่ดูเหมือนเดิมพันสูงตลอดเวลาเลยนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ และนี่ก็อาจจะเป็นประเด็นทิ้งท้ายให้เราได้คิดกันต่อได้นะคะ การที่ประเทศอย่างกัมพูชาเนี่ยต้องหาทางยืนหยัดรักษาผลประโยชน์ตัวเอง ท่ามกลางเพื่อนบ้านที่ใหญ่กว่า มีอิทธิพลมากกว่า แล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ทั้งผูกพันทั้งขัดแย้งกันมานานแบบนี้ มันเป็นโจทย์ที่ท้าทายมากๆจริง ๆ ค่ะ การจะสร้างสมดุล รักษาความสมดุลที่มันเปราะบางแบบนี้ เพื่อให้ยังคงมีอธิปไตย มีเอกลักษณ์ แล้วก็ประชาชนอยู่ดีกินดีเนี่ย มันจะต้องปรับตัวยังไง จะดำเนินไปทางไหน ท่ามกลางโลก ท่ามกลางภูมิภาคที่มันเปลี่ยนไปเร็วมาก ก็น่าจะเป็นเรื่องที่เราต้องติดตามดูกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ
ครับผมน่าติดตามจริง ๆ ครับ